การสร้างสังคมคุณธรรมเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี กรมการศาสนาได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ที่ได้กำหนดคุณธรรมที่พึงประสงค์สำหรับสังคมไทย 5 ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู เพื่อนำไปสู่การเป็นคนดี มีคุณธรรม และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ น้อมนำหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรักษาสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ซึ่งเป็นหลักคิดในการดำรงชีวิต และการพัฒนาคุณธรรมให้ปรากฏชัดเป็นรูปธรรมในสังคม กรมการศาสนาได้ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนกรมการศาสนา เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ มีการกำหนดเป้าหมาย จากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ โดยมีเป้าหมายในการสร้างจิตสำนึกคุณธรรม 5 ประการให้แก่บุคลากร และปลูกฝังค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคมไทย อันเป็นรากฐานในการสร้างคนดี คนเก่ง ที่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญสำหรับการดำเนินงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมของกรมการศาสนานั้น ได้มีการจัดเก็บข้อมูลจากพฤติกรรมของบุคลากร พบว่าบุคลากรกรมการศาสนามีทัศนคติและพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เช่น มาปฏิบัติงานตรงเวลา รู้รักสามัคคี มีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ มีความจงรักภักดี กตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ แผ่นดินเกิด และองค์กร รวมถึงใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยร่วมกันประหยัดพลังงาน เสียสละทุนทรัพย์ แรงกายและเวลา เพื่อให้งานของหน่วยงานสำเร็จลุล่วงด้วยดี มีกิจกรรมร่วมกันเพื่อให้เกิดความผ่อนคลายในการทำงาน สร้างพลังใจ แรงจูงใจ และบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ขับเคลื่อนงานขององค์กรให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานภายนอก กรมการศาสนาได้จัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลคุณธรรม และหน่วยงานคุณธรรมที่ได้รับการโหวตคัดเลือก จากบุคลากรกรมการศาสนา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำความดี มีบุคลากรได้รับรางวัลบุคคลคุณธรรมดีเด่นจำนวนทั้งสิ้น 15 ราย มีหน่วยงานคุณธรรมที่ได้รับการโหวตคัดเลือกจำนวน 5 หน่วยงาน สำหรับส่วนราชการในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมและองค์การมหาชน กรมการศาสนาได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ของกระทรวงวัฒนธรรม และได้รับโล่รางวัล องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น จากนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รองประธานกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2566 สำหรับในส่วนขององค์กรภาครัฐ ได้รับโล่รางวัลองค์กรคนดี และองค์กรเกียรติยศ จากคณะอนุกรรมาธิการด้านคุณธรรมและจริยธรรม ในคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา ที่จัดขึ้นเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่บริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล เป็นที่ประจักษ์ในสังคม และให้องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งเป็นต้นแบบขององค์กรคนดี สามารถพัฒนาศักยภาพผู้นำองค์กร และบุคลากรภายในองค์กรให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณธรรมจริยธรรม ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นภายในองค์กร และเผยแพร่คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมองค์กร ไปสู่สาธารณชน เพื่อนำไปขยายผลสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป